สวัสดีตอนค่ำๆ ครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับ นี่ใส่ตื้นๆ นี่ เอามาใส่ตื้นๆ นี่ นี่ ย่างไปว่างหันนี่แล่นจวดจาดจวดจาดนำกันแท้หน้านี่ มาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ใส่ไว้แต่ว่างแลงแล้วล่ะครับ แต่ว่าใส่ย่างกลับก็ได้หลายโตแล้ว บัดนี้ว่าสิเฮ็ดกินกัน พอดีมัน อ้ายเพิ่นย่างมาแล้วปลามันถืกครับ บอกให้ไปปลดเอา ไปครับ ไปเบิ่งพี่น้อง
ว่าได้ยินเสียงอยู่เนาะ
แกงใส่หน่อไม้ส้มคือเก่าแหละครับ มื้อนี้กับสิปิ้ง กินกับแจ่วปลาแดกครับ โอ้ น้ำไหล เป็นตาปลามาทอดีเนาะ เห็นล่ะ ถืกจังได๋ขึ้นนิ่งเถอะ เอ้า ถืกอีหลีพี่น้อง อุ้ย ปลาอย่างนั้น ปลาค่อดิ อุ้ย ตัวงามครับ นี่ ยอดครับ ในไหนาเด้อครับนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดนาปังครับ นาปัง ตัวงามอยู่ครับ ให้โชว์แน่ ตัวงามครับพี่น้อง นะ ใส่อีกหลังหนึ่งว่าถืกสองหลังแม่นบ่ ไกลเตี่ย ฮะ เสียงอีหยัง
หลังนี้คือได้เสียไปอยู่นี่
หือ ง่ายละเตี่ย เหยื่อเป็นเหยื่อหยังก่อยัน เหยื่อฮวกครับพี่น้อง เหยื่อฮวก เทิงใส่สลับกับเขียดอีโม่พร้อม ฮวกก็ไปซื้อเพิ่นมาโลละ 300 พุ่นล่ะ
400
400 โอ้ บ่ว่าแล้วเนาะ หน้านี่ ช่วงนี้ หน้าแล้งนี่ ฮวกโลละ 400 ครับ
ทีแรกว่าจะ 300 ไปฮอดแล้วว่า 400
มันได้อีกน้อยเนาะ หลังนี้บ่ถืก หลังนี้ร้อน นี่พี่น้อง ปลาค่อคือเก่าครับนี่ หลังนั้นก็ถืกอีกครับนั่น ถืกสองฝั่งติดกันเลย โอ้ สุดยอดครับ นี่แหละครับ ในไฮ่นาข้าวนาปังเพิ่น กับบรรยากาศเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง ได้บรรยากาศดีครับ นี่ครับ นี่ปลาเสี่ยม ปลาของแซ่บตัวนี้ ปิ้งก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บ ราคาก็แพง งามเลยครับ เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดกับข้าวกินก่อนครับ สิไปปิ้ง แล้วก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้ม จั่งค่อยไปยามนำกันอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ นี่ครับนี่พี่น้อง
ตายคือกันเอาไป
ใส่ไปละย่างกลับ ป๊าดโธ่
ถนนงาม
มึงที่ละครับ เหยื่อฮวกกับเขียด แต่ว่าเหยื่อฮวกแหละเนาะ
ฮวกล้วนๆเลย
ฮวกล้วนๆ อื้อ
ในห้วยบ่ถือว่าได้คู่ออก
สุดยอดครับ พู้นน่ะ เออ มันเป็น 2-3 โลแล้วทีนี้ นี่แหละครับ ผลงานเฮา ใส่เบ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกลางทุ่ง อันนี้หมูตายครับ นี่หมูตายสิแกง
ควันแซ่บแล้วเสียปลาแดก
นี่ครับ หมู่นี่สิปิ้ง ย่าง โอ้ ปลานี่เอาไปแกงดีกว่านี่ ของแซ่บ สุดยอดแล้ว สุดยอด
ว่าความเอ้ยอยู่ไห้นั่น โอ้ เสียดายเลย
ยังค่อยจะไปเบิ่งตอนยามกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่เลยยังปีนมานี่เลย
อันไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ย่านหมอความแต่
เออ มันมีหินค้ำตัวเนี้ย
พี่น้อง โอ้ อุ้ย สุดยอดครับ
ฟังเนี่ย ฟังเนี่ย
เอาออกสูงๆ โลด ปลามันสุกแล้ว มันสิไหม้ สุดยอดแล้วครับ เออ ย่างปลาค่อ กินกับแจ่วปลาแดกละมื้อนี้พี่น้อง
บ่จับนะ
หม้อนั่นก็สิแกงปลาครับ
อยู่แล้ว
เบิ่งครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดเพิ่ม ไปได้นกมาครับ เพิ่นกันหากินยามคืน มันหมูบอยู่ในพงหญ้า
แล่นลี่แล้ว
แล่นลี่
กำกันเบ็ด
นกเจ้าหยังเกาะเขาเอิ้น
นกเจ้าหมอแล้ว
นกเจ้าหมอ โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยครับ ว่ามันส่ำเป็ดตัวหนึ่งพุ่นละวัน มื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นสิได้ขั่วใส่บักหุ่ง สิแซ่บ
แกงเบิดเลย แกงกลางทั้งงาน เสร็จเรียบร้อยครับ แกงปลาหน่อไม้ส้ม ครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วล่ะครับ มากู้เบ็ดเลยครับ พอได้พอกินแล้วครับ ได้หลายเติบแล้วก็เลยกู้เลย นี่กู้มาได้สามหลังสี่หลังแล้วครับ มาฮอดนี่ก็ถืกแล้วครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ หลังนี่ถืก นี่บ่ โอ้ย พันลูกอุ่มเลยครับ
เดี๋ยว ถืกแล้ว ถืกแล้ว
ครับพี่น้อง
โอ้
คอตัวงามนี่นะครับ
โอ้ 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 โอ้
ใจเย็น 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 ใจเย็น
หมอแบต มันเหลื่อมตา เดี๋ยวเอาหมอแบตออกก่อน โอ้ หมานตัวละ เอาแนวใส่บ่ได้เอามาติ
นี่แล้วพันไปเลย นี่ครับ ตัวงามนี่กำลังพอป่นเนี่ย มันสิหลุด แต่บ่หลุดหรอกวะ กินเลิกปานนี้ เยี่ยม
เอาไฟออกแต่ละ มันสิเห็น ไป
เปิดรถเปิดไฟนะ เปิดแจ้งเลย โอ้ ขาก็เจ็บพี่น้อง ไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ได้ห่วย
มันเป็นหนองในติ
ใส่ห่าง
หลังนี่เป็นจังไดครับ หลังนี่ ไม่ ติดฮวกครับพี่น้อง
เอ้ย ฮวก
อ๋อ บ่มีนั่นหล่อน
เอ้ย ไปสดหม่องเขาใส่ อ๋อ แล้วก็เลี้ยวไป
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ติดลมครับ ติดลม
เอาดึงมาขึ้น
บ่แม่นดอกว่านะ หลายแก้วเนาะ ใส่ระเบ็ด เป็นไดหลังนี่ หึ หมานบ่ ฮะ
มิดซีรี
โอ้
บ่ถืกครับ บ่ถืก
โอ้ ย่างไปเรื่อยครับ โอ้ย คนนะ เดี๋ยวทางไหนเนาะบาดนี่ ผู้หนึ่งใส่ ผู้หนึ่งไม่กู้เนี่ย นี่เป็นยังไงแต่บาดนี่
เป็นแค่คนเดียว
แล้วว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ซ้าย ซ้าย ปูน เหลื่อมๆ แม่นวะ <laughs> เออ
เราไปทางป่าอ้อย
ป่าอ้อยก็พูดแล้วตรงไป
นี่ นี่ดิ
โอ้ ติดฮวกครับ
เนี่ยพี่น้อง เหยื่อฮวกครับนี่ เห็นบ่ แต่ว่าผมสิปล่อยเด้ครับ ปล่อยให้เพิ่นไปเป็นกบซะ ให้มันสิรอดบ่ ไป
จักหลังล่ะ
อันนี้สาม แปดหรอบ่ เบ็ด 21 หลังเด้อครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ลงมาผิดทางแล้วมัน
พูน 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 เหลื่อมๆ หมด แม่นบ่ หลังหนึ่งอะ
เอ้ย
นั่นเหลื่อมๆ ถืกแล้ว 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 ถืกแล้วครับถืกแล้ว
มีลุ้นแล้ว
ปลาหยังเนาะบาดนี่
เอาแล้วครับ ดึงแล้ว อุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อู้ คันโกงของนุ่งเลย ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ขี้ดินไงกรุบเลย สุดยอดครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ ปลาหยัง ปลาค่อคือเก่าล่ะ โอ้ ตัว โอ้ คือดึงคักแท้ ตัวส่ำเก่านี่ นี่ครับ กินเลิกเว้ย เหยื่อฮวก อ่ะ หมานมาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สองครับ สองแต้มแล้ว
ไป <laughs>
ดูกันต่อครับผม ถ้ามันอ่อนมันก็เลยดึงดีไป อ่อนหมดเลย เอาฟังนี่คืออ่อน โอ้ยนี่หล่อน มันคือจุ่มๆ
ปลากิน
โอ้ บ่หล่อนจัง โอ้ ฮวกตัวงามอีหลีวะ นี่นะ ตัวใหญ่ครับ ปล่อย
โอ้ย
เป็นห่างเนาะ
มาใส่ห่างกัน
โอเค เดี๋ยวเป็นที่เป็น
ไปตรงไปป่าอ้อยพุ่นละ
นี่เหี่ยหมดครับพี่น้อง บัดตรงไปป่าอ้อย เฮ้ย ป่าอ้อยอยู่นี่บ่ ตรงไปมั้ง ตรงไป หอดไงมีเบ็ด
ว่าไหนที่เรียกไปนี่
นั่นป่าอ้อย
เออ ตัวนี้นะ นะครับ
เอาเว้าในตี้ละหุย หัวบ่ออกเว้ย
สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ หาได้ยากเลยครับ คันบ่อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา หาใส่เบ็ด ยิงนกยิงหนู อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไว้พี่น้อง ติดตามกันไว้ สิมีคลิปใหม่ๆ ออกให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ หาอยู่หากินสิละ แต่ว่าคิดว่าน่าสิมาผิดทางแล้ว <laughs> สงสัยสิหลงหม่องคันเบ็ดแล้วล่ะพี่น้อง ผมบ่ได้เป็นคนใส่นะครับ อ้ายเพิ่นใส่ไว้แหละ ให้มากู้ให้
ย่างไปได้ ผมไปไป
เอาอ้อมไปเบิ่ง ไปครับ นี่ครับพี่น้อง กู้เบ็ดมาแล้ว ถืกอยู่ครับ พู้นน่ะ โอ้ย เต็มถุงเลยพี่น้อง อาญะ มึงครับ เนี่ยตัวงามเลย ปลา โอ้ รอว่าหันติถือตัวงามเลย โอ้ ปลาดุก
ตัวเดียว
ปลาดุกก็มี อู้ ปลาดุกตัวเหลืองหุยเลย อู้ หมานๆ ครับ
เนี่ยหล่อน
ใส่ของเฮาแซม
นั่นครับนั่น
ปลดเอาจากเบ็ดยัง นี่ครับ ไปกู้มาหันอีกสองตัวครับ <laughs> โอ้โห มันคือเกียกยังมันออกลอย <laughs> นี่ครับ เกียกดอกหญ้า อีกสองตัวอยู่ เบ็ด 21 หลังครับ เดี๋ยวต้องรออีก นายพรานอีกผู้หนึ่งครับ ไอดิดครับ เอาคนสิมานบ่ คนนะครับ ปลาตีกระสังปัวปัวอยู่ ถ้ารุ่นกับเบ็ดของไอดิดครับ สิได้หลายปานใดพี่น้อง
เบ็ดอะไรมาทำไม
นี่ละไปกู้หันได้สองตัว โอ้ หาเบ็ดเกือบบ่ครบ นะครับพี่น้อง กู้มาแล้ว มาเบิ่งปลาครับ รอบกู้เป็นได จับมาโชว์พี่โชว์น้องเบิ่งนะ
พอได้ รอบกู้ เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว พูดน่ะ พูดน่ะ
โอ้ เขียดเต้นออก
สร้างมันเขียด
โธ่ เบิ่ง เบิ่งรอบกู้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับท่าน อันหมูใส่มาที่แรกแล้วพุ่นน่ะ
เบิ่งปลาเสี่ยมดิ เบิ่งโตปลาเสี่ยมดิ
อีกหนึ่ง
ได้ฮอดเย็น
ไอ้เมาเหล้าเฮ็ดหลุดมือต่างหากเด้
เออ ตัวนี้แม่สอง โอ้ มาโชว์เพิ่นก่อนเว้ย ว่าหันตัวใหญ่
ฮะ
สาม
โอ้ย ได้ฮอดขี้กระเดียนครับ
<laughs> สี่ ปลาไหล ปลาไหลถืกเบ็ดฮึกฟันเอา ห้า
เอาข้อยเอาฟันเอามีด
หก เจ็ด แปด โอ้ ตัวนี้เก้า 10 11 โอ้ จะใครไปถ่ายเอานำซะตอนไปกู้ 11 แล้วแม่นบ่ 12 13 ป๊าดโธ่ 14
ยังบ่เหมิด ยังบ่เหมิด
15
ยังบ่เหมิดพี่น้อง ยังบ่เหมิด เขียด เขียด <laughs> จับเอา
โอ้ ปลา 15 ตัวนี่ 16 17 สองตัวนี่ ปลดนี่
โอ้ ใส่ไว้เงินเช้ากินบ่หมด เอาแค่พอกิน
เอ้ย นี่สองตัวเลยมาหั่นครับ มาเสียบไว้พุ่นน่ะ เอ้ย มันดึงนี่น้อง เนี่ย
โอ้ 3 โลเลยหลวงพ่อนี่
เอา ปลดนี่
โอ้ ครบ 21 หลังบ่ล่ะ
ครบพอดี ย่างหาจนวิน ย่างหากลับ
ปลาอยู่หลุงลาง โอ้ย เต้นออกจากคางกันแท้เนี่ย มื้ออื่นแล้วมึงเจอกัน
มื้ออื่นมาซ้ำเลย ซ้ำเลย มื้ออื่น ฮวกก็เหลืออยู่ มาซ้ำ
ทั้งปลากดทั้งปลาเสี่ยมแล่นสวนกันนี่
ปลาอยู่ในป่าเขาได้
เป่าเหยื่อ มัน
ที่แรกแน่มึง
มันบ่มีเหยื่อ มันเบ็ดเป่า
ปลาอยู่ในคลองแท้ ในคลอง 42 หลังบ่ถืกจักตัว ใส่ในไหนา 39 หลัง บ่อยากพาก
สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่น
ขนาดกระสังบักใหญ่ได้เกือบครึ่งกระสัง แม่น 20 30 กว่าตัวแล้วมันอยู่ในป่า นี่ครับพี่น้อง
นี่เขามา
โพดโพดแล้วเด้ครับนี่ <laughs> สว่าใส่ฮอดมื้ออื่นเช้านี่เต็มกระสังพอดี พอดีนี่ ตอนนี้
มาเอาแค่พอกิน
6 ทุ่มครึ่งครับ กู้กลับเลย เอาแค่ไปแจกพี่แจกน้องกันกินก็กลับครับ
ดึงแมงลูก
เออ ตาย ดึงแบบนั้น
หัวไปมันก็ขาตายเจ้าตัว
นี่นะครับ ผลงาน
โอ้โห เตรียมขี้มาพร้อมเลย
แม่นแล้ว คุณนะ มันแค่แล้ว ของอุปกรณ์ครบแล้ว
สุดยอดครับผม
ดาวมาวังแดง
<laughs> นี่ก็อีก นี่ก็อีกเด้อครับนี่ บ่แม่นว่าจะในกระสังเลยครับพี่ ในถุงนี่ก็ว่ามัน 2-3 โลกันเด้นี่
3 โลเนี่ย
<laughs> อันรวมกับหมู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ โอ้ 6-7 โลได้อยู่หรอวะเนาะ
สะอ่อนปลาอีหลีเด้อ
ที่เฮาย่างเฮาแกงมื้อนี้
เอ้ย ยกเบิ่งเจ้าบู ตัวว่าจักโลนี่
พุ่นน่ะ กล้ามขึ้นเลย
5-6 โลพุ่นเลย
โอ้
โลได้อยู่
กระสังก็ 2 โลแล้ว ปลามัน 2 โล
โอ้ย บ่แม่นดอก
สั่ง
ได้อยู่ 4 โลปลา
มื้ออื่นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
สุดยอดแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็สิเมือบ้านแล้วครับ จะได้ลาพี่ลาน้องเฮากลับบ้านหลายดิดบ้านนี่ ไป
คลิปหน้าค่อยพ้อกัน
คลิปหน้าสิมาใส่เบ็ดคือเก่าล่ะครับ แต่ว่า
หมายเก่าเลย
คลิปหน้าก็คงสิเป็นมื้ออื่นนี่แหละครับ เพราะว่าฮวกมันยังอยู่
ได้กับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้ สนใจเบ็ด 40 หลัง
ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ลองสั่งมึง <laughs> ปลาสิได้จักโล ลุ้นมึงกำกัน อึบ อึบ รวมกะซัง 5 โล 2 ขีด 5 โล 2 ขีดกว่าๆ หน่อยๆ รวมกะซังเด้นี่ กะซังประมาณครึ่งโลบ่ ประมาณนั้นล่ะ กะซังประมาณ 4-5 ขีดนี่ล่ะมั้ง โอ้ สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ คันสิรวมกับอันหมู่เฮ็ดกินไปแล้วก็ โอ้ ได้ 5 โลอยู่ดอกปลานั่น สุดยอดครับ